ก็กลับสวัสดีครับเป็นรักแฟนเพลงทุกท่านนะ พบกับ เจ็ดเค เจ้าเก่าเจ้าเดิม วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะ ซึ่งมีตัวใหม่เข้ามาก็คือน้อง Bael Bael นะ <laughs> มีของใหม่นะก็คือสามารถสุ่มแล้วก็ได้ใบเรียกตัวแดง มีน้ำยา ซึ่งไม่รู้มาทำไม น้ำยาไม่ได้อยู่ดีอยู่ครับ แล้วก็ สามารถสุ่มครั้งที่ห้าสิบก็ได้ใบแดงเรื่อยๆนะจังหวะจะหมดกิจกรรมมั้งนะ ก็ มาดูดีกว่าว่าผมเรียกเป็นน้องแมงมุมแล้วกัน ผมอยากได้น้องเขามาเล่นเป็นทีมเวทนะ แล้วก็อย่างน้อยก็เอามาเคลียร์ไอ้พวก หกดาวที่มันค้างในสต็อกผมมานาน ครับดีถ้าเกิดได้เล่นได้ได้ก็ดี ลดพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด ได้สี่สีนะ <laughs> หวังมากไปป่ะเนี่ย แต่แต่ใช่ครับ ถ้าเกิดมันได้ขึ้นมาก็ถือว่าดี โอเคครับ เราเริ่มผสมกันเลยดีกว่า โอ้โห อืม โอเค นี่มัน ซีซา โอเคคิเลียว โอ้ย โอ้สาระ โอ้ยเทช โอ้สา เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยตัวนี้ดีครับ ก็ยังอาเบน เบนน้องแมงมุม <coughs> เดี๋ยวผมไปถอนเด็กจากคลังก่อน โอเคครับถอนมาละสองร้อยตัว ผสมต่อเลยดีกว่า อืม ซีซา นี่น้องอมมุก คนหล่อเท่กับแฟนโนอา ดับเบิลนกกับแฟนทารา เออ สองพี่น้องกับหนึ่งอาชา ไอ้ อะไรสักอย่างกับพ่อหนุ่มอีกา <laughs> ดีนะผสมหมดแล้ว ไม่รู้จะไปต่ออะไรซาอาแล้วต่อไปผสมนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มสักสิบครั้งก่อนแล้วก็จะเอารางวัลมาสุ่มก่อนนะ จะได้ไม่เต็มช่อง โอเคครับ เรามาผสมอันแรกดู ดูสิ ไปที่หนึ่ง สอง สาม อู้เยอะเยอะ โอเค เฮ้ย สี่ คือเบื่อมุกยัง คุณเบื่อยัง สาผมไม่รู้หรอกนะว่าตัวใหม่หรือเปล่า แต่ผมแบบนี้ไม่น่าใช่นะ ก็น่าจะเป็นแม่โรซี่ของเรานะเฮ้ย แต่ผมแบบนี้อีกแล้ว ดึงมันลงมาไหม เพราะว่ามองทรงผมมันก็รู้แล้วว่าตัวอะไร ให้ขิงไปอีก โอเคครับหมอแจ็คมาดูกันว่าของฟรีมีจริงไหมโอ้ย กดเปิดครั้งเดียวสบายอยากได้ตัวที่มีติดตัวแบบนี้ แต่ไม่ใช่ตัวแจกทั้งทีก็มีให้ใช้บ้างสิครับ ผมมีจะห้าล้านแล้วนะครับเนี่ย <laughs> เห็นหน้าทุกครั้งก็มีมุกลอยเข้ามาในหัว แต่เล่นบ่อยแล้ว ใครจะเล่นมุกซ้ำ จริงไหม ผมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวถ้าผมเปิดวนๆเลยแล้วกัน เจอเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะหยุดให้นะครับ เฮ้ย อำนาจการเปิดวน เฮ้ย เออ ก็ ก็ ล้อเล่น <laughs> เฮ้ย เปิดวนว่ะ เอาเรื่อง เปิดวนเอาเรื่อง เฮ้ย เปิดวน เฮ้ยมันเอาจริงนะ เราไปเปิดวนกันนะ เฮ้ยมาสักทีโอ้ยเปิดวนอยู่นาน มันหมดความขลังอะเหรอหรือไง อ่ะ โอเคครับ แต่ผมยังไม่ได้ของเลย ผมผมอยากได้ห้าสิบครั้งก่อนนะจะได้เอามาลุ้น เดี๋ยวผมมา ทำไงดีอะผมยังไม่ได้น้องแมงมุมสักทีนี่ผมมันเขียนว่ารวมตัวใหม่ ผมหวังนะ หวังจริงๆว่าจะได้ตัวใหม่จากตรงนี้ ไหว้ละ
มีข่าวดีเยอะแยะเลยล่ะ
อยู่ไหนเนี่ย เอ่ออ๋อมันเป็นใบเรียก โอเคมา
ค่ารักษาน่ะ เอาไว้คราวหน้าแล้วกันครับ
ก็ <laughs> ตัวใหม่ไม่ออกเลย เศร้าก็ ก็หวังว่าทุกคนจะ สนุก บนความทุกข์ของผมแล้วกัน สามารถมาถมถุยกันได้ว่าเฮ้ย เปิดอยู่ไม่กี่หมื่นออกมาแล้วสี่สี่หรืออะไรก็ คอมเมนต์กันได้ฮะ ผมครั้งนี้ไม่ออก ก็ไม่รู้จะ <laughs> ไม่รู้จะหาจากไหนเดี๋ยวอาจจะเอาไปแลกหกตัวมั้ง เออ พูดไม่ออกไม่รู้จะว่าไง เอาเป็นว่าขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ <coughs> เออแล้วก็ เนี่ยตรงเนี้ยส่วนของน้ำยาคือแบบผมมีค่อนข้างจะเยอะมากๆผมอยากให้ เขาปรับในส่วนของมันอยู่ตรงไหนร้านค้า ละเออน่าจะร้านค้าไม่ใช่
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยนะ
อ๋อตรงบวกก็ได้ นี่อารมณ์เหมือนพวกร้านค้าโทปาสครับที่แบบ
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยนะ
สามารถอันน่ะสามารถแลกตัวหรือแลกอะไรสักอย่างก็ได้ คือเอาให้มันใช้งานได้หน่อยคือมันคนบางคนอาจจะมีไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่แบบผมมันค่อนข้างจะเยอะแล้วไง ผมว่าคนที่ขายตัวละครพิเศษก็น่าจะมาเนี่ย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมถึงจุดนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะ
そこになき口からの音よ、響け空へ満ちた時から巡り合う君との絆は何度も繰り返し続けていても私の名前を覚えているからありのまま生きてる君を探し続けてく。